เขายี่สน
อะไร อะไรเหรอบิลลี่ หรือว่าอะไร
Why not go up?
ยังไม่เสร็จมั้ง
เสร็จแล้ว
บิลลี่ว่าทำไมไม่ขึ้นข้างบน
อันนี้ไป อุบลหรือไปอะไรนี่แหละ เสีย650นะ ที่ตอนนั้นเขาเสียขึ้นกันนะที่ทำคลิปนะ
อ๋อเสีย 650 เสีย650ไปอุบลหรือไปอะไรเนี่ย
เออที่ว่าไปที่ถนนสั้นแป๊บเดียวเองเขาเลยบอกว่าไหนลองขึ้นมาดูซิว่าเป็นยังไง
สีคนละสีเลยโทรศัพท์สองเครื่อง อยากรู้ว่ามันยาวขนาดไหน ทำถนนนะ อุ้ยพอดีเลยพระแปะยิ้ม
โอ้ยบัง
ลูกเสือ
และแอป Oppo คุณจะถ่ายรูปไม่ค่อยชัดคุณต้องเปลี่ยนกล้อง
กะเพราน่ากินมาก มีบ้าน
น้ำ
อ๋อ ข้างบนเป็นอ่างเก็บน้ำ
อ๋อ
เอากันน้ำท่วมตัวเมืองอู่ทอง ตรงนี้เป็นทุ่งทานตะวัน
ไม่มีส้มตำเอา
น้ำ
อ้าวลุง ไม่
มัน
เออมันยังไม่ค่อยแบบฟูอ่ะ
ไม่แต่มันโอเคอยู่นะ อุ้ยสวยอยู่ ไปก่อนไปก่อนอยากถ่าย
ของม้ามันเหี่ยวอ่ะ
ไม่
จอง
พี่ฝรั่ง อุ้ยดอกเนี่ย ดอกอะไร อุ้ย
ไปบางบางโพค่ะ
ฟัง ไอ้
อุ้ยสวยอ่ะ
อ๋อ
ว้าย สวยมาก มาทุ่งทานตะวันสวยมาก
จับดอกมันเชิดกัน
เปิดไลฟ์ไหม
สวย
ถ่ายพอเอาไปเราไปโพสต์ทำให้คนอยากมา
ใช่ อุ้ยเห็นไหมที่เขาใส่ชุดสวย
กระเป๋าสะพายเป้อะ
ๆเช่าขายของกัน
เสาร์เป็นเสาร์ที่ร้านค้าแน่นไปหมดเลย
นี่ไงพระพิฆเนศ
แถวนี้เป็น 18 อรหันต์ปี
โอ้
จะทำ
อุ๊ย ชูชก
คืออย่างที่ได้
รู้จัก เออเข้าไปเลยกี้เข้าไปเลย เชื่อ
มายา
ไม่มา
คนละชนิดกัน
ทำบุญ อันนี้ของพระจีนอรหันต์
ใช่ใช่18อรหันต์18เซียน
อ๋อ
18
เขาให้ปลูกดอกเนี่ย โอ้ยฝั่งนี้สวยว่ะ
หลวงเขา
สองข้างทาง สวยมาก
พี่ประจำเลยฝรั่งฝรั่งก็จะให้พี่เคาะอย่างเงี้ย อะอย่าง
ดูพริกเลยถูกมาก
อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
อืม
อย่างนี้เลยเนี่ยถามนั้นปลาย่างนรกปลาสลิด
อืม ไป ไป
ใช่
อืม โอ้
35 3ห่อ100เหมือนกันข้าวแต่น้ำแตงโม
ใช่
ข้าวแต่น้ำแตงโม
อืม ขนม ไม่เอาอืม
อันเอาอันไหนดีสุดคะมันก็ได้อะไรก็ได้
ไข่ไส้อั่วอีกนี่ ตรงซิยง
ไม่ดอกไม้ มันขี้เกียจเล่นอ่ะ
แต่ตัวมัน
อุ้ยต้องฟ้า
ใจด้วยรสชาติกาแฟพร้อมบรรยากาศสวยงามแล้วแวะมาใหม่นะครับ
ไม่ใช่
ใส่เสื้อสีเหลืองคือวิลลี่ขยับเข้าไปใกล้ๆเออ ไปอยู่ทางเดียวกันให้หมด อืม
เชิญสัมผัสบรรยากาศดื่มกาแฟนั่งห้องแอร์จิบกาแฟเย็นๆมองเห็นพระใหญ่สกายวอล์กยาวที่สุด พบกับเมนูหลากหลายมากมาย
ซื้อของที่แบบว่าไม่เคยเห็นอ่ะเด็กๆ
10 บาท ก็ที่เราซื้อที่
หมูเด้งลูกจะพาไปดู เปิดกินดิ ทำ กินอันหนึ่งเลยอันหนึ่งเลยวันวันเลยหนึ่งเลย เออ อร่อยไหม
ติ๊กกี้นั่งทับแบบกัดเถอะ
อ่ะ
หอมอ่ะ
ไม่ ก่อนท่าเจดีย์
เฮ้ยมีปารีสหอยเฟลด้วยอ่ะ ด้วย เขาตั้งชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยนี่ถ้ามาทำบ้านชัยภูมิเนี่ยดูไว้ดูไว้นี่มาจะเอาไอเฟลไปตั้ง บ้า
งงอ่ะ งงคือโยเลย
พระเคย ไหน เฮ้ยสี่คน เขากำลัง
เออคันอะไรคือ ฮะ มันเป็นอย่างไร มาแอบถ่ายแน่นอน
อย่าปากไปสั้น